บ่บ่บ่ให้ลดคือคือเที่ยวที่ผ่านมานั่น
เออ
ตัวไหนตัวนั้นเลย
ครับ
มื้อนั้นให้เจ็ดหนึ่งมันออกหกหนึ่งน่ะนะวันนี้
ครับ
อืม
บ่ต้องลดบ่ต้องเพิ่ม
ครับ
ตัวใดตัวนั้นเลยนะ
อืม
ครับ
ขอเพิ่นจังซั่นเลย
อืม
มาบ่หมอแปลบ่ไปบ่ได้ดอก
ตัวใดตัวนั้น
อืม
เออคันจะให้ลดให้เพิ่มมันมันเพิ่มบ่ถึก
อ
ครับ
ไปบ่รอด
ืม
ก็คือขอเพิ่นแบบ
อืม
ให้ตัวใดเอาตัวนั้นเลยตรงๆไปเลย
ตัวนั้น
อืม
ครับ
บ่ต้องอย่าให้ลูกหลานได้
ครับผม
จับตัวนั้นตัวนี้มาใส่เถอะมันคิดบ่ออกดอกเนาะ
อืม อืม
คนบางคนก็ทุนหน่อยเนาะ
เออบางคนก็ทุนหน่อยกันสิย้ายไปมันก็บ่มีทุนบ่มีเงินคือว่าแหละมันก็ต้องขอเอา
เออ
อืม
อืม
หางเดียว
อืม
ตรงๆไปเลย
อืม
ครับ
เนาะ
ครับผม
วางสารนี่ไปไปเขาไปทางไหนบ่ละ
ไป
พี่อ่างอยู่ไหนนะ
อ่ะ
กลับไปก่อนเลยเนี่ยเขาส่งมาให้ยัง
ไปไปไป นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ไปที่ตะเคียน
อืม
คู่แฝดนะครับ ตะเคียนคู่แฝดกับพ่อเดือนเด้อ
ตัวไหนเอาไปเอาตัวไหนโอเคเอาตัวนี้
มา
มา
โอ้ มากวดไว้อย่างดีเลยตัวนี้
โอ้ยผมเตรียมไว้ตั้งแต่ตะเว้นแล้ว
ว่า
ครับว่าจังไดก็มื้อนี้เอาแท้ว่าเพราะว่าเป็นวันพระนำมื้อนี้
อืม ครับ โอ้มือนี้วันพระ
ครับไปค่ำนะไปค่ำ
แปดคำวันพระ
วัวโดนโดนครั้งเด้อ
อย่ารดระ
โดนเฮ้ย
เออวัวทำพิธีเออเจ๊ไม่ไม่นานไม่นาน
ทำนานแกทำนานไหมนี่ อืม
อืม
แม่นดอกเดี๋ยวจะอันนี้ดอก
แอดไม่ได้มาถ่าย
อ่า
บอกว่าได้สามสี่
สำหรับพ่อเดือนงวดที่แล้วเข้ามาเหมือนกัน
สี่สาม ของพ่อเดือนนะครับ
กับต้นตะเคียน
อ่ะ
เอาเลยแม่นเนาะ
ครับ
เอา
เอาเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
เห็นเลยเห็นเลย
เอาเลยก็แม่นเอาเลย
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พ่อเรือนนะครับผมมาทำพิธีขอโชคอยู่กับต้นตะเคียนหมดไปแล้วได้ตัวไหนนะ
งวดที่แล้วให้
สามสี่สาม
สามสี่สี่สาม
สามสี่สามครับ
หมดไปแล้ว
สี่
เลข
หมดไปแล้วสี่
สาม
เลขทูบ
สาม
ตรงๆเลย
หนึ่งสอง
เลขทูบสี่สาม
สี่สามสี่สามตัวนี้
ได้สี่สาม
ผมไม่ได้มาเนาะ
เลขอย่างเลขทูบว่าเลขอย่าง
ให้สาธุด้วยครับ
เลข
ก็เลย
งวด
ฝัน เลขความฝันเลข
งวดที่แล้วที่แกให้แกมั่นใจที่ อ่าเจ็ดหนึ่ง
อืม อืม
แต่ที่แกแกมีเลขทูบไว้ก็คือสี่สาม
เออ
อืม
สี่สาม
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างล่างเลยสี่สาม
สามสี่สามเนาะ
อืมอืม
ตรงๆสองตัวแค่นั้นนะ แต่
อืม
อ่าถามในชุดของพ่อเดือน
เนี่ยอ่ะเจ๊
อ่า
ครับ
ของชุดนั้นมีอยู่ประมาณอ่าห้าห้าชุดเนาะนะครับ
อืม
เลือกก็คือไม่เยอะนะ
อืม
ถ้าพูดว่าเลือกชุดมาจัดซื้อนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่า
เอองวดนี้ บ่ต้องให้เยอะบอกให้น้อยกว่างวดที่ผ่านมา
อ่า
อืม
เดี๋ยวงวดนี้
พ่อเดือนบอกว่า
จะให้น้อย
ชุดเดียว
บ่ให้หลาย
ชุดเดียวช่วงนี้ชุดเดียว
ๆว่าให้หลาย
ก็ให้หลาย
ให้หลายแล้วมันย้ายบ่ถือดอกเบิ่ง
อืม
อืม
คักแล้ว
ครับ ลูกหลานย่านลูกหลานบ่ได้
อืมลูกหลานมันคิดบ่ออกดอกมันจังไดหรอ
ปึกแห้ง
แกฝัน แกฝันดีด้วยวะ
ตกปสี่แน่ปหกแน่ก็โอ้ยบวกลบคูณหารก็บ่เป็นบัดนี้
ฝันนี้เมื่อคืน
ครับผม
อืม
เอาเอา
เลยจะแม่ตะเคียนเพิ่น
จัดแจงเลยเออ
ก็คือยาให้ขึ้นให้ลงของเพิ่นก็พอตัวใดก็คือตัวนั้นเลยนะ
อืม ให้เป๊ะเป๊ะเลยวะ
เป๊ะๆเลย
อ๋อครับ
อยาว่าลดลงอย่าว่าเพิ่มขึ้นเพราะว่าลูกหลานมันคิดบ่ออกดอก
ครับ
อ่ะ
แม้แต่ผมเองยังคิดบ่ออก
ขนาดเจ้าของเองยังคิดบ่ออกว่าซั่น
ครับผมก็ใจจะจะเอาตัวใดลดตัวใดเพิ่มก็
เออ
ก็คืออย่าอย่า
เอามันคักๆครับครับ
อย่าให้ลดให้เพิ่มกันกันใดตัวใดก็เอาตัวนั้นตรงๆเลย
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเดือนทำพิธีสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่าบอกเพิ่นก่อนมันเพียงก็มาบอกเพิ่นแล้ว
เที่ยงก็มาบอกเพิ่นแล้ว
บอกแล้วมากวดอยู่นี่มันเป็นแล้วมาเฮ็ดมาทำความสะอาดเฮือนให้เพิ่นแล้ว
มากวดจนแป้นแล้ว อืม
มันสิบ่
โอ้เห็นเลขเว้ยศูนย์หาเว้ย
ดีอกดีใจบ่
คือคือเห็นเลขศูนย์หาวะ
ลูกเต้าหลาน
อืม
นี่น้ำต้นไม้ไหม
คือเห็นไว้เถอะ
นี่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 เพิ่นขึ้นน้ำโทรศัพท์นี่
บ่ โอ้
นี่ตัวอิหยังนี่
เพิ่นให้ไว้อยู่ใดเจ้าแม่ตะเคียนนี่เราบ่ได้ให้ด้นคือ
นี่ นี่
คือหม้องอื่นนะ
นี่เห็นเลยนี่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 โทรศัพท์หันไปจ้ะล่ะ
อืม อืม
งงเลยเห็นเลยนี่ นี่
โอเคเย็นๆให้แกล้งไปก่อน
แปลกเนาะ ท่านผู้ชมเห็นกับผมบ่ครับ
โตระ
เอาไว้ไปก่อนทางอื่นกัน
อืม
แม่ตะเคียนเอ้ยหรือว่าจะเป็นเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาตลอดทั้งศาลตายายหรือว่าภูมิบ้านภูมิเมือง อยู่บริเวณนี้ก็ดีเนาะก็เคยได้มาขอโชคขอลาภนำนี่ล่ะเทื่อนึงแต่ว่ามันก็หลุดไปก็คือลดแต้มหนึ่ง
อืม
แต่มามื้อนี้ก็คือขอ อย่าให้ลดอย่าให้เพิ่มเด้อเจ้าแม่เอ้ยจั่งใดก็สิให้ตัวใดก็ขอให้ตรงๆไปเลย
อืม
ตลอดล้านคิดบ่ออกดอกบวกลบคูณหารบ่ถูก
อย่าขึ้นอย่าลง
อย่าขึ้นอย่าลงกันขึ้นกันลงลูกหลานก็บ่ได้โชคได้ชัยนำดอกก็คือคิดบ่ออกคันให้ตัวใดก็ขอให้ตรงๆไปเลย ออกตรงๆไปเลยอย่าให้เพิ่มแต้มหนึ่งสองแต้มคันให้จั่งซั้นบ่ได้ดอก
เอาตรงๆ
ลูกหลานคิดบ่ออกเนาะจั่งใดก็งวดนี้จั่งใดก็ขอจงดลบันดาลเด้อให้ลูกให้หลาน
อืม
ได้สามตัวตรงๆเลยงวดนี้อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลง
อืม อืม
ให้เลขหน้าก็ให้หน้าก็ให้มันตรง
อืม
มันอยู่คือเก่า
อืม
อย่าขยับเขยื้อนอย่าขับอย่าเคลื่อนหนีไปทางใดเด้มันอยู่นิ่งๆอยู่คือเก่าเด้อเจ้าแม่จั่งใดก็เจ้าที่เจ้าทางที่องค์เทวดาก็จะมีนาคมตลอดทั้งบ่พุ่มเจ้าที่จง
อืม
จงดลบันดาลให้เด้อมื้อนี้หลานได้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีงามดีได้มา
ฟังมากค่อยกับพ่อคือเก่า
หาโต เอ้ยหาเจ้าแม่ตะเคียนทองผู้มีชื่อมีเสียงให้เป็นปรากฏ
ข่อยถ่ายเอาอยู่นี่แหละ เจ้าบ่เห็นบ่ อืมจริง
เนาะเออ
อืม
เห็นครับท่านผู้ชม นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
สาธุ สาธุ
ให้แจ้งเป็นจริงในมื้อนี้เด้อจั่งใดก็ช่วยลูกช่วยหลานให้ได้อยู่ได้กินหมดหนี้หมดสินไปก็ขอจงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาทำเป็น.
มันด้านให้ไปละลายให้รับโชครับชัยเด้อจังไดก็ขอตามตัวตรงๆไปมาอย่าให้มันเคลื่อนได้หมดอย่าให้มันลดได้ให้มันตัวใดตัวนั้นเลยเด้ออย่าให้ลูกให้หลานได้คิดได้แป้ได้หยังดอก
อืม
ได้ก็ขอจงบันดาลให้ได้ละเป็นอิ่มน้ำสำราญพุ่นละ มามันนั้นกับมื้อนี้บ่คือกันนะมันผิดพลาดอยู่แต่ว่ามื้อนี้ว่าคือสิบ่ผิดพลาดดอก
เป็นขุดเหรอ
มีคุด
เก้าเหลี่ยม
สองเหรียญแต่มื้อนั้นมีพระบ่ได้
อืม
พระมาขอเลขมีพระมาบ่ได้
อืม
อืม
พระกับนี่บ่บ่ถือกัน
อืม
มันอยู่คนละภูมิกันนะพระก็ไม่ได้
น้ำหอมครับ
ลิ้นหอมเนาะเป็นหอมเนาะ
ปิดปิด
อ๋อโอ้ขอโทษด้วยครับ FC เพิ่นหรือว่า พี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดอาจจะได้รับโชครับชัยเด้อให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดัง
ให้โชคให้ชัย
แล้วหลานจะได้รับมา
อืม
ให้มีชื่อเสียง
อืม
ให้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้า
โด่งให้มีชื่อเสียงดัง
อืม
เมืองไทยไปเนาะให้
พรมน้ำหอม
เพิ่น
นะมาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเห็นตัวใดแม่ตะเคียนจ๋าให้ลูกให้หลานในเลขสามโต้สองโต้ให้มันชัดชัดปังปังๆ อย่าปิดอย่าบังบ่อย่าให้เคลื่อน
อืม
แลไปแล
จริงๆเด้อเราสิให้อะไรมามันชัดๆได้อืมเป็นโม่เย็นให้พี่น้องที่กันได้ใส่ได้ช่วยได้อยู่ได้กินได้หมดหนี้หมดสินจะได้ทำบุญทำกุศลไปนำกันไปขอ
ลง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 
โอเคจริงๆเด้อแม่ตะเคียนเอ้ย
ลงโทรศัพท์ลง
อืม
ครับ
โอ้ชัดมากเลยอะโอ้จานชัดมากเลย
อืม
โอ้
ไม่เป็น
อืม
เด้อ
อาบแป้งให้เราเตี๋ย
ผมเห็นชัดมากเลยอะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
อาบแป้ง
อืมอืม
กับจาน
น้ำหอมให้มาทุกสิ่งอย่าง
อืม
มันใจเย็นเบิ่งช้าๆเนาะ
กล้าใจเย็น
อ่าอันนี้เบิ่งมันคักเลยอย่างมัน
ๆอืม
เขียนนะเห็นเป็นตัวนี้ตัวนี้
โอ้เห็นชัดเลยเนาะชัดมากครับ ชัดมากครับ
อืม
ใครเห็นเลขอะไรเนาะนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาให้นิดนึงนะครับชัดมากเลยครับ
อืม
ชัดเลยเนาะ
แอดเห็นชัดมากครับตอนนี้
ผมเห็นตัวเดียว
ใครเห็นเป็นเลขอะไรครับ
ตัวเดียว
แต่ชัดมากเลย
ผมเห็นแล้วผมก็เห็นในใจเหมือนกัน
แม่ผมรอให้
ผมเห็นแล้วนะ
อาจารย์เพิ่นนี่เพราะ
อาจารย์พูดก่อน
สองตัวแล้ว
ว่า
อืม
เออ
ต้องให้อาจารย์เพิ่นเบิ่งเพราะว่าตำราของท่าน
มันว่าที่เห็นตัวไหน ผมก็ว่า
แต่ว่าถ้าใครเห็นตัวอะไรก็
เอากันเนาะ
พิมพ์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามา
ขอชัดๆเด้ออาจารย์เด้ อ FC เขาถ่ายอยู่
เออเด้อเจ้าแม่เอ้ยตะเคียนเอ้ยอย่าปิดอย่าบังเด้อให้ลูกหลานเลยหา
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ชัด
เบิ่งกัน
อ่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรบอกกันด้วยนะครับ
เขียนเป็นตัวไหนอาการถูกเขียวก็ได้อาจารย์
เดี๋ยวมารอดูว่าพ่อพ่อเดือนจะเห็นตัวไหนเนาะ
ครับ ก็มาดูกันนะครับ มาดูกันติดตามโน่นนะครับ
ผมก็ว่าจะเห็นสามนั่นแหล้ว
แต่
ผมว่า
คน
สาม
เห็นสามอยู่ตัวเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนหา
อืม
เห็นสามตัวเห็น
หมู่มันก่อน
ผมก็เห็น
สามเหมือน
ผมเห็น
สามเหมือน
กัน
สี่
กันครับ
นะ
เห็นสามตัวเดียวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหาอีกก่อน
เห็นสาม ผมก็เห็นสามเหมือนกันแต่สามชัดมาก
ครับ
อ่าแต่ผมเห็นแล้วสามตัวใหญ่เบอร์เทอร์
เจ้าแม่เอ้ย อืม
นะ
คุณติ๋ม
เพราะว่า
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยบอก
ศรี
เออต้อง
ตัวสามใหญ่อยู่
ลาทองเห็นแปดห้าครับ
มองต้องมองผ่านกล้องอย่างเดียวนะ
อืม
ตอนเนี้ยต้องมองผ่านกล้องอย่างเดียวถึงจะมองเห็นนะ
โอ้สามนี่เลยเฮ้ยสาม
ใครเห็นตัวไหนพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ
อ่ะ
เห็นสามเห็นสามชัดเจนอยู่
ผมได้สองตัวแล้ว
บ่
ผมผม
ครับ
โอ
ได้หาตั้วเลยครับสองผมได้หาตัว
ผมได้สองตัว
อ้าวผมเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งเป็นสามตัวแล้ว
นั่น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 
ครับมาพ่อได้ครบหรือยังให้
พอได้ยัง
อ่าๆเข้าเบิ่งเข้า
พ่อหันหน้ามาเลย
เออ
เบิ่งเด้ออ่ะ
แล้วเข้าไป
พ่อ
ผม
ดูใกล้ๆ
นั้นพ่อพ่อ
ผมว่า
เอาสอง
หันมาเลย
เออเข้า
ให้ดู
พ่อนั่งตรงนั้นเลยครับนั่งตรง
เนี่ย
นั่งเลยเห็น
นั้นนะครับ
เอา
ตัวไหน
พ่อพ่อให้พ่อเป็น
เข้ามาเข้ามา
ก็บอกเขาเลยอาจารย์
คนเขียนเลยครับ
พ่อหัน
ยังไงคุณพ่อก็ต้อง
พ่อหันหน้ามาทางนี้นะครับ
พ่อพ่อส่ง
ผม
เออนั่นแหละจังว่า
เขียนเลยเองเลยครับ
เออพ่อหันหน้ามาทางนี้นะครับ
เห็นตัวไหนก็บอกเลย
เอา
อืม
เบิ่งอีกก่อนให้มันคัด
เออ
แต่ดู
ก่อนเนาะ
ให้พ่อดูให้คักๆเลย
คักๆเออใจเย็นเอาแว่นมาล่ะ
ดูให้ชัดๆดูให้
บ่มัน
ดูให้คัก
ชัดๆแล้วโชคลาภของตัวเอง
บ่เห็นนะเว้นนี่ ผมเห็นอยู่สองตัวนี่สิเอาบ่สองตัวนี่เอาเลยเนาะ
ตัวไหน เอา
เอาครับ
ตัวไหนอ่า
เอาเลยครับ
ว่าสามเก้าแล้ว
สาม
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 ตามผม
เก้า
เก้า
เห็นนี่
เอาตัวเดียวกับติ๋ม
สามเก้า
ศิลาทองครับ
พ่อบอกว่าสามเก้าอ่านะครับ
ก็เห็นทำนั้นนี่มีอยู่ไกลๆกันนั่นแหละนั่น
อืม
ในใจของแอดนี่เห็นสาม
สามมันอยู่หน้าเก่าอยู่อยู่ท้ายนะ
สองตัวก่อนเขียนสองตัวล่างก่อน
ผมเห็นสี่เจ็ด
อย่างนี้นะครับสามเลยอย่างนี้
สองตัวล่างบ่สิขอสามตัวบนนี่นะนี่
เห็นบ่ครับอ่ะให้ท่านผู้ชม
ขอสามตัวบน
โอ้ย
ชม
สามตัวบนมันก็ศูนย์ที่นั่นศูนย์
ๆอืม
ศูนย์สามเก้าบ่พ่อ
ศูนย์มันอยู่ไกลหมู่มันผดศูนย์มันอยู่ใกล้ใกล้เขา
หรือสามเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าสามหรือสามเก้าศูนย์นี่ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละ
เนี่ยชัดมากเลยที่ติดกันเห็นไหม
เอาสามเก้า
เลข
เห็นบ่เห็นบ่
ศูนย์เอา
เออเออเขียน
สามตัวเลย
สามเก้าศูนย์ศูนย์สามเก้าก็ได้ศูนย์ข้างหน้าก็ได้
ศูนย์สามเก้าเนาะ
ครับเพราะว่ามันอยู่ทั้งเทิงไหมก็มันมันอยู่
อืม
อืม
ตรงนี้แต่สามมันก็อยู่ช่วงกลางนี่สาม
อืม
ครับ
กับเก้านะอืมแต่ทั้งนี้
เอา
พ่อหันมา
แหละมันก็คือสองหางก็พอเนาะไปตัดเอาเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ตัดเอา
ตัดเอาเองเด้อพี่น้อง FC ทุกคน
อ่ะให้พ่อหันมา
อืม
เดี๋ยวเขียนเขียนตัวเลขให้พ่อโชว์
เออ
เดี๋ยวเขียนตัวเลขอ่ะ
พ่อหันหน้ามาตรงๆนะครับผมดูพ่อหัน
เขียนเขียนอะไรกัน
ยังไงเขียนแค่นั้นแหละ
หน้ามาตรงเลยพ่อ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ นั่นน่ะหันมา
ก็เห็นสามเห็นศูนย์อยู่ข้างบนนะ
อืม
อืม
แต่สามกับเก้านี่อยู่ติดกันนะอยู่ไกลกันเลย
อืม
อืม
แต่ศูนย์นี่อยู่ห่างหมู่ตัวเดียว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อน
แต่ผมก็จักสิว่าเอาแบบใดก็จับใส่เบางทีแต่ว่าสองสองโต้นะว่าสามเก้าเลย
อืม สามเก่าเลย
อืม
ครับสามเก้า
สามเก้า
เห็นสัตว์เลย
เห็นชัดเลยยังยังยังเห็นอยู่นะ
อืม
นั่นเรียกว่าสามเก้าแต่ว่าศูนย์นั่นอยู่ข้างบนมัน หรือสิจับมาใส่กันบ่หรือบ่ใส่ก็เอาสามเก่าเลยก็ได้
อืม สามเก่าเลย
เอาเอาเป็นศูนย์
อ่ะ
อ่ะ
สามเก้าแล้วก็ตัด
เอาตัวนี้ละ
ตัดให้กับสามเก้าเนาะ
ซ้ำนี่ละมีซ้ำนี่มีซ้ำนี่
ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
อ๋อให้ซ้ำนี่อ่ะ
ไปซ้ำนี่แหละอ่ะ
ให้
ให้ซ้ำนี่ให้ซ้ำนี่ครับผม
ตัดเอาเองเนาะตัดเอาเองเด้อ FC ทุกท่านทุกคนเนาะ
อืม ครับ
ที่เบิ่งอยู่ก็ติดตามช่อง
อืม
Khon Surinร์ ทีวีหรือว่าหลาย ๆ ช่องละ
ครับผม
มื้อนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขให้ก็
ครับ
ขอให้ปังๆได้งวดนี้
เอาลงต่ำๆครับเออประมาณนั้นครับผม
เพราะว่ามื้อนี้ขอเจ้าแม่ตะเคียนขอด้วยตั้งใจแฮง
ตั้งใจมาขอแห้ง
ครับโอ้ก็ตั้งความหวังไว้นำ
วันนี้เป็นวัน เป็นวันพระน้ำ
ครับ
กับเพิ่น
เนาะพ่อเนาะ
เป็นวันพระนำมื้อนี้
อืม
ก็จังไดก็คิดไว้แล้วล่ะว่าวันพระมื้อนี้ก็
ครับ จะได้ก็ต้องเอา
สิเอาเพราะว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่เช้าแล้วว่าจังไดก็มา
อ๋อ ครับ
ถึงว่าหัวหน้าบ่มา ผมก็สิมาเอาอยู่ผู้เดียวได้คิดว่า
ครับ เออเออก็สิยังสิไปบอกกันทีหลัง
คิดว่า แล้วก็สิบอกกันทีหลังคิดว่าพอดีบ่าวสำคัญว่าสิมา
ครับครับ
จำมาแล้ว
ก็เลยถ้า
ครับ อ่า
นี่ครับแคปครับศูนย์
มื้อนี้ Khon Surinร์ ทีวีมาหลายๆช่องก็ผมก็ว่าเออเห็นใจเนาะมาก็เคย
ครับ ครับ
นี่ละขอโชคให้
ขอ ครับผม
ซื้อให้ได้ได้ซื้อได้แล้ว
ซื้อให้ได้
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 ซื้อไว้ในเด้อ
เออซื้อเอาเนี่ยเด้ออ่ะ
ซื้อเอาให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
เออบ่ต้องไปเบิ่งหลายดอกเบิ่งหลายมันก็บ่มีเงินย้ายดอก
ครับ
นี่แล้วให้สามีพ่อนี่
ครับ อ่ะ ขอบคุณหลายเนาะ
ครับจังไดก็
ขอบคุณพ่อเดือนเนาะ
เออขอบคุณเนาะ
ครับผม
ที่มา
เอาๆๆ
อ่า ขอโชคกับแม่ตะเคียนทองให้
นี่ล่ะมื้อแลงผมก็สิไปเข้าความฝันอยู่ว่าคันว่าเปลี่ยน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ